กลุ่มอัสซอลิฮีนนี่คือกลุ่มไหนพี่น้องครับ อัสซอลิฮีนที่อัสสลามุอะลัยกะยาอัยยูฮันนบีวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิสซอลิฮีน อัสซอลิฮีนนี่ก็คือกลุ่มคนที่ประพฤติดี พยายามที่จะอิสลาห์ตัวเองพยายามที่จะพัฒนาหัวใจของตัวเองที่กลุ่มใจอยู่เนี่ยกลุ่มใจในเรื่องของการว่าในตัวของเขาเนี่ยยังมีมะเซียดข้างอยู่ นี่แหละกลุ่มอัสซอลิฮีนเพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดุอาว่าวะอัลฮิกนาบิสซอลิฮีนยาอัลลอฮ์ขอให้เราโยเชื่อมกับกลุ่มอัสซอลิฮีนก็คือกลุ่มที่รักษาอามานน่ะ ใครจะดูถูก ใครจะอะไรก็เลยแต่กลุ่มนี้จะไม่ใส่ใจเลยคือพัฒนาที่จะให้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ไม่ได้เป็นคนดีของมนุษย์คนใด เพราะถ้าเขาเนี่ยตั้งใจที่จะเป็นคนดีของมนุษย์คนใดต้องตามมนุษย์ทั้งหมด เขาว่าอะไรต้องตามนั้นนะกันไม่ตามก็ว่าไม่ดีอ่ะเพราะมนุษย์มันเป็นแบบนั้น <laughs> โลกเราก็เหมือนกันพี่น้องครับครับพอเราผิด ในสิ่งที่มันต้องการมันบอกไม่แรงด้วย ไม่รักแล้วมันเด็กๆนั่นมันเป็นมาตั้งแต่เรียนเลยนั่นเพราะอะไรมันไม่ตรงกับความนับสู้ของมันน่ะ ทีนี้มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน มันก็ไม่ไม่จบ เรากลุ่มอัสซอลิฮีนก็คือกลุ่มที่ คิดที่จะปรับปรุงเพื่อเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮุมะอินนาอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนิอิบาดะติกยาอัลลอฮ์ได้ช่วยฉันด้วย วะอัลฮิกนาบิสซอลิฮีนให้ข้าพเจ้าอยู่ในคนกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้อยู่ที่ไหนอ่ะคนกลุ่มนี้เขาก็เรียนอัลกุรอานเลย คนกลุ่มนี้อยู่ที่ไหนอ่ะคนกลุ่มนี้ก็อยู่ที่มัสยิดนะ คนกลุ่มนี้อยู่ที่ไหนอ่ะคนกลุ่มนี้ก็อยู่ในการช่วยเหลือพี่น้อง เขาเป็นเขาตายเขาลำบากก็เนี่ยนะคนกลุ่มนี้ก็จะเดินช่วยเหลือในนี้ ในการพัฒนาเพื่อที่จะพัฒนาหัวใจของตัวเองพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือกลุ่มอัสซอลิฮีน แต่มันก็ถ้ามาง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายพอสมควรด้วยเพราะอุลามะบอกว่าเบื่อ อิบรอฮิมบินอัดฮัมได้บอกว่าคนที่จะเข้าไปสู่ในระดับอัสซอลิฮีนได้อะ ไอ้นู้หัวใจนู้อันนึงเลยซอละ อิซาซอลูฮัตซอลูฮัลยาซาดุถ้าหัวใจดี ทุกอย่างดีไอ้นู้ดีระดับหัวใจถ้าดีในระดับพฤติกรรม มันจะต้องผ่านขบวนการทดสอบอันใหญ่หลวงเลยหกประการด้วยกันอุลามะบอก หนึ่งก็คือ คนที่จะเข้าสู่ซอเลหรือคนที่เข้าสู่ ระดับดีได้เนี่ย ประตูเนี่ยมาทุกปิดหมด อ่าเอาได้แต่ที่เอาไม้อะนะ <laughs> อ่าประตูเนียมาด อดก็ดีเอาไม่อดอ่ะ หนึ่งขบวนการเนียมาดปิดหมดเลยและเปิดประตูเจ็บป่วย แปดวันต้องไปห้าโมเก้าวันต้องไปห้าโมเดียวลูกนูลูกดีลูกนั่นที่บายมันเผื่อนไม่มีนี่ไงคนซอเล่อ่าเต็นเราเอาได้ไหม ไม่ง่ายนั่นมันชูฮาดะไม่ไก่ฮั่นข้อดูอาอย่าอัลลอฮ์ขอให้ฉันตายชาฮิดวันนี้บางคนไม่ไก่ฮั่น ฮั่นไม่บางทีอ่ะให้ตายบายบายลกส่วนมาก อัลลอฮ์มา ข้อที่ตายบายบายมากว่าที่ให้ตายชาฮิดยับกลัวอยู่นั่นเขาว่าคนตายชาฮิดตายเจ็บพุงมันนี่ชาฮิดดูเนี้ยใช่ไหมจะพุ่งไม่เอานักแรกคู่เอาไฟไหม้บ้านโอ้กันไฟไหม้บ้านก็ลำบากอ่ะจมน้ำโอ้กันจมน้ำห้ามใจไม่ออกเที่ยวเราที่ตายเลยอ่ะ เพราะว่าของระดับเกณฑ์ที่นี่เวลาเสียชีวิตเราไม่ใช่รู้ว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยมนุษย์ไปไม่ถึงตรงนั้นน่ะเพราะตรงนั้นเป็นเรื่องของอัลลอฮ์ คนเราเวลาเขาผ่าตัดไม่ใช่มันเจ็บเสยแล้วเขาฉีดอะไรก็เรียกฉีดอะไรอ่ะ ฉีดยาชา เขาไม่ได้ตัดดิบๆถ้าตัดดิบๆมนุษย์ทนความเจ็บปวดไม่ไหวอ่ะตาย แต่ถ้าลองฉีดยาชาดิ สามารถตัดข้าได้หมดเลยเนอะฟันฟันนี่ท่อนได้หมดอ่ะ ฉีดยาชาใช่ไหมปกติฟันนี่มันท่อนดิบๆนี่มันเจ็บแต่เสยที่มันท่อนได้ตั้งปากออกได้หมดเพราะเขาฉีดยาชาให้การฉีดยาชาก็ว่านอนต้นต้นบายๆเลยเวลาเขาผ้าทองหรือคนขอดนั่นพี่น้องครับไม่อยากเอามีดมันถึงกับกราว ไม่ใช่แบบที่เราคิดพี่น้องเขามีการบล็อกลังบล็อกลังเขาบล็อกเขาฉีดยา จนกระทั่งว่าคนที่เอาเด็กออกเนี่ยเด็กมันดาวไม่ใช่เจ็บเลยอ่ะ เกิดขอดทางธรรมชาตินี่ยังเจ็บต้องเหยียบไล่เข็มอ่ะ ต้องเหยียบไล่เข็ม นี่นะกดผ้านี่ไม่มีอะไรเลยเจ็บจะไม่เจ็บด้วยซ้ำไป เพราะเลยเขาบอก ทีนี้คนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักอ่ะเวลาจะเสียชีวิตไม่ใช่เจ็บแบบที่เราคิด เขาฉีดยาชาไม่เรอสุกตัวใดทั้งสิ้นอาจจะมีคำพันหน้าว่าเออความเจ็บปวดความเสียความตายเนี่ย เหมือนกับว่าเอาดาบทิ่มอะไรอ่ะ เอาดาบมาทิ่มที่ร่างกาย เป็นพันดาบอ่ะ ตามที่ท่านนบีมูซา ตามที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาตุวะสลามได้พันหน้าเอาไว้ตอนที่ทุกถามว่าโอ้มูซาเมื่อท่านทุกอัลลอฮฺตะอาลาให้มาลาอิกะฮ์มาดึงชีวิตจากท่านเนี่ยความเจ็บมันอยู่ในระดับน้อยแกบอกว่าเท้ากับเอาดาบ มาทิ่มที่ร่างกายถึง พันเล่ม ความเจ็บ หรือ ท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาตุวะสลามพันหน้าว่าเหมือนกับว่านกตัวหนึ่งที่ที่เขาทอนคนเลยไปถอดไว้ในถาทั้งเป็นไม่รู้เลยเจ็บกันนะน้อยพี่น้องครับ เราลองเช็คเอาเองกันเลยกันนบีอิบรอฮีมแบบนั้นเลย เมื่อเขาทอดทอดท่อนคนเกยตั้งเป็นท่อนท่อนท่อนก็โยนเข้าไปในถาน้ำมันน่ะ นั่นแหละความเจ็บป่วยตาย แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้เจ็บก็อัลลอฮฺทำได้อิลลาบิอิซนิเลวแต่ว่าพระองค์ทรงประสงค์ว่าให้อยู่ในรูปทรงใดเท่านั้นนั่นคือชื่อว่า อัมบียะที่ได้พันหน้าในเรื่องของความตายเพราะนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามตอนไปอยู่ในกองไฟเบิกแค่ไม่ใช่เจ็บ ใช่ไหมว่า แกอยู่ในกองไฟได้เป็นเดือนเดือน เมื่อไม่ใช่ไฟมีไม่เลยอ่ะความเจ็บป่วยไม่มีเลยขั้นในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้เจ็บต่ออยู่ในกองไฟก็ไม่ตายนบีมูซาอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามทุกลอยคอง ไม่ว่ายน้ำไม่ใช่เป็น อยู่ในตะกาอันเดียวไม่จุ่มใส่ละนาน เพราะไม่อย่างงานของมูซาอะลัยฮิสสลามแต่เป็นงานของอัลลอฮ์พระองค์ทรงประสงค์แบบไหนก็ได้ยุตีฮิมายาชาอุมินอิบาดิพระองค์จะให้ใครเป็นแบบไหนก็เลยแต่นั่นคืออยู่ในอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เอาละอิบราฮิมบอกว่าคนที่ผ่านกระบวนการตรงนี้ได้ หนึ่งประตูเนมาตปิดหมดเลย แล้วก็ประตูความเจ็บป่วยมาทันทีเจ็บนู้เจ็บมาตั้งแต่เล็กๆเดี๋ยวเป็นตรงนั้นปองตรงนี้เดี๋ยวเจ็บตรงนั้นเดี๋ยวบวมตรงนู้เดี๋ยวซ้ายนะนี่ไงนี่ไงอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเลยหัวใจของเขานี่จะขอบคุณพระองค์หรือไม่ บางคนเป็นมาตั้งแต่เล็กๆหรือว่าเขิดขอดมาสามเดือนเนี่ยทุกน้ำร้อนลวกก็มีอ่ะเคสนี้อ่ะ เคสนี้มีสามเดือนนี่ทุกน้ำร้อนลวกเด็กๆอัน เสียชีวิตหรือไม่เสียชีวิตดังมาตั้งแต่เล็กๆบางคนนี่เกิดเป็นโอ้ยเป็นนูตุ่มตรงนี้กวางตรงนั้นมีมากมายในเคสเนี่ยพี่น้องก็เลยเอาเอง นี่อัลลอฮฺตะอาลาจะทดสอบเขาขบวนการตรงนี้ก่อน อันที่สอง ประตูแห่งเกียรติทุกปิด คนนี้ไม่มีเกียรติเลยจงเล่ที่อัลลอฮฺตะอาลาทอดหยดเล่ที่ว่าเขาจะอยู่แบบไหน และจะเปิดประตูตกต่ำมาให้แก่เขา อ่านี่ไง ตกต่ำนั้นเข้ามาทั้งเต็มตัวเลยอันที่มีเกียรติอันทุกทอดหยดนี่แหละ ประตูสู่ขบวนการคนซอลีฮินในระดับทุกทดสอบ อิซาอะฮับบัลลอฮุอับดัลอิบตาลาฮูเมื่ออัลลอฮฺตะอาลารักผู้หนึ่งผู้ใดอัลลอฮฺตะอาลาจะทดสอบเขา เมียอาจจะไปบาคนอื่นอ่าทั้งเราที่อยู่เรือ การุมริมรุมริมรุมริมเลย ฮะ ฮะอัลลอฮฺตะอาลารักอัลลอฮฺตะอาลาให้สามีเขาเราไปชอบคนอื่น อ่าเราก็เสียนาพอสมควรนะรุมริมรุมริมนี่ไงขบวนการแต่ถ้าหนิง หนิง เพราะเขายึดโยงอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปัญหามันก็จะไม่มีมันจะผ่านขบวนการในส่วนที่สองได้ แต่ถ้าไปตามเกมเอาทุกอย่างทุกวิธีทาง ทางเลย มันจะไปนอกกรอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางเอาไว้ทีนี้คนในตำแหน่งอัสซอลิฮีนได้ก็คือปิดประตูเกียรติหมดเลยเขาไม่มีเกียรติเลย และประตูเฮเนาประตูตกต่ำจะเจอแต่เขาตลอดอันนี้ไงทีนี้คนที่อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบนักๆพี่น้องอย่าไป อย่าไปตำหนิเขาเด็ดขาดเพราะนั่นคือเขาอยู่ในขบวนการสอบอยู่ มันเด็กปโนแต่ก็ว่าไม่ให้ไปไหนใช้สิบวันไม่ให้ไปไหนอยู่แต่ปโนเนี่ยไปว่าก็นั่นเพราะคนที่เติบโตมันต้องอยู่ลักษณะแบบเนี้ย บางปโนเขาเกณฑ์ให้โกนหัวกันที่เรียนได้ต้องโกนหัวนั่นคืออยู่ในบททดสอบเนี่ยไปดูโทษว่าไอ้ลูนนั่น <laughs> เพราะไอ้ลูนนี้แหละจะเป็นอุลามะในอนาคต อย่าไปดูโทษกับฟาวแต่ที่กินนูรีสิ่งเดียวนั่นอย่าไปดูโทษคนนี้แหละจะเป็นผู้นำ ใส่ล่ะพอเราเห็นอิหมัมหลายคนมาจากเด็กไม่รู้อีโนอีนี สุดท้ายในอนาคตได้นำเผือนได้ มาจากเด็กไม่ใช่เก่งอะไร เป็นว่ามาพอเราไปมองตอนเด็กไง ว่าครั้งสมัยเรียนแต่ก่อนกูดีดอู้มันเยอะๆอ่ะป่านนี้เป็นอิหมัมแล้วเนาะ ค่ะ เพราะนั้นคือขบวนการทดสอบหญิงทดสอบนักเท่าใดคนนี้ก็จะเย้ยหมากเท่านั้นน่ะ อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเย้ยทดสอบหมากเท่าใดเขาก็จะเติบโตหมากตามนั้นมันแปลงรูตี หญิงตีมันก็หญิงพอง <laughs> สังเกตไหมเราก็ทำนุ่ม ย้ำให้นานย้ำให้หมากทั้งย้ำทั้งตี นะเมื่อนั้นแหละแปลงมันก็จะหญิงพองหญิงพองหญิงพองไม่อยากให้เกย ไม่อยากประเภทเปลือกบางพอโทกละเอียดหนึ่งกระแตกอ่า ด้านที่สามก็คือปิดประตูความสุข อืม นี่พี่น้องลองทดสอบเลยแล้วลองลองลองไปสัมผัสแล้วคนที่ลำบากลำบากชีวิตเขาอยู่เปลือ บางทีเขาอาจจะลำบากเงินแต่เขาบายใจนั่น บางคนแต่อยู่น้ำหน่อยพี่น้องเข้าใจไหมแต่อยู่น้ำหน่อยอยู่ตามริมชายลี่มีความสุขกันคนกลุ่มนี้นั่นเขาไม่ยุ่งเคยอ่ะ นั่นอย่าไปมองว่าเขามีความสุขนั่นแต่นี่คือพูดว่าความสุขก็ไม่มีเลยบุคคลกลุ่มนี้อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเขาและเปิดประตูความลำบาก เรารู้แล้วลำบากคือแบบนี้ลำบาก อ่าด้านที่สามนะพี่น้องหน้า ด้านที่สี่ก็คือเตอร์ตุตบก็คือปิดประตูแห่งการรับนอนไม่ได้นอนไม่ได้รับไม่รู้เลยเป็นเลย มันคนเดียวเพิ่งเกิดลูกนั่นพี่น้องครับตอนลูกเล็กๆใช่ไหมไม่ได้นอน แต่ถ้าพอลูกเย้ยก็ไม่ได้รับเลย <laughs> เพราะเราต้องหาเงินให้ส่งเรียนนะตอนเด็กนั่นคือว่าทำเปลือกเวปี โดยโดยโดยเวปี ใช่ไหมตีหนึ่งตีสองแล้วก็ยังโดยโดยอยู่เลยก่อนไฟนี่ปิดไม่ได้ถ้าปิดเด็กมันรองต้องเปิดเอาไว้ อืมตานี่คือไม่ความมาพอกลางวันนี่นอนเลยคุณลูกอ่อน พอขี้แล้วก็อื้ออื้อกลางดึกพอขี้เด็กโรงอ่ะเด็กเตเด็กอ่ะ <laughs> เด็กเตเด็กอาบน้ำกันปล่อยไปโทกในอ่างนี่วีดตันที่แต่เด็กปัจจุบันมันคงจะไม่อ่ะนะ แต่ว่าก็ไม่ได้นอนอ่ะ อ่าโทกเหตุการณ์ลุกเป็นอะไร เกล็ดเลือดต่ำมังเลี้ยงมังเด็กเลี้ยงมังอ่ะก็พากันไปห้าโมงก็ไม่ได้รับไม่ได้นอนพ่อยิงโตไม่ได้นอนเลยมันเค้เค้คออืม ว่ามัน <laughs> พอเรารับถึงมันเค้คอถึงพอย้อยนั้นเป่าผลต้องห้าเบียให้เรียน นี่ก็คือบททดสอบเนื่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และ สมองนี่คือไม่ได้พักเลยต้องคิด บางคนบอกว่ากูเออ บ้านไม่มีอยู่ต้องไปฉักไว้อะ เอามาเล่าเอามาทำเผื่อให้เขาเหยียบยาขังสมัยแต่เด็ก ไม่มีแล้วยีทับนี้ต้องวิ่งเข้าไปในป่าเก๋ดู ไปฉักไว้บางคนนี่บอกต้องไปลอยข้อแกปักบุง ปักบุงตามน้องต่างๆที่ว่าไม่มีเจ้าของนั่นเอามาค่ายตามลาดนัดเพื่อให้อยู่ได้ นี่ไงแต่ว่าพอพันจากตรงนั้นเขากลายเป็นคนรวยมาเศรษฐีเป็นไปได้นะอัลลอฮฺตะอาลาทำนายแต่ว่าเขาผ่านกระบวนการตรงนั้นก่อนใส่ละพอเขาไม่ไปขโมยย่างเพื่อนไม่แต่หลักปามเพื่อนไม่จับก็แสดงว่ารวยได้นะแต่ขณะมีคดีก็จบ เพื่อนครั้งหลักปามเพื่อนในปามเพลงด้วย แล้วก็จะเขาทนในความลำบากไม่ยอมเอาของใคร เพลงก็เพลงมันก็ไม่เอาไม่ใช่ว่าเผื่อเพื่อนตัดเราไปแควก บางคนไปตัดไปแควก บางคนจ่ายเพชรไม่ตักตั้งแต่อัสรี หมดเรื่อง ไม่ได้นอนอ่ะ ไปตัดตั้งแต่อัสรีเลยช่วงเย็นๆนะ บางคนบอกกูไปนารุงตีหนึ่งตีสองนู่นไปเลยวะไม่ได้นอนเพื่ออะไรให้ลูกได้เรียนนั่นคืออัลลอฮฺตาลาให้ผลบุญพี่น้องครับ ต่อมา ประตูแห่งความร่ำรวยหมด บ้านเพื่อนเอารถเพื่อนเอาแล้วแต่ที่มาแบบไหนนะเราไม่รู้แต่ว่าความรวยจน อยู่ในความจนตลอดและ ประตูแห่งความขัดสนข่าวมาทันทีพี่น้อง บางทีอาจจะเคยมีที่ดินเคยมีบ้านพอปัจจุบันเทปจะไม่เลือกอะไรเลยพี่น้องอย่าดูโทษเขานะ ว่าไอ้นู่นมัดตัวแล้ว เลือดแต่ปลาทุงอย่าเด็ดขาดเพราะนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในขบวนการอัลลอฮ์ตาลากำลังทดสอบเขาอยู่เขาผ่านจุดนี้ไปได้ตำแหน่งอัสซอลิฮีนจะติดทันทีเลย เมื่อมนุษย์กบ สอบนักถึงจะเป็นมนุษย์กบได้อะเห็นไหมเนาะนะต่อไปข้อสุดท้ายก็คือ เอ่อ เที่ยวฟันเพอเจอไม่มีแหละสำหรับเขา ไอ้ตรงนี้ที่สร้างแบบนั้นอ่ะอันนี้เดือนหน้าที่ไปเที่ยวตรงนู้นเดือนนี้ก็จะไปกินห่อตรงนั้นบ่ายอะคนบ่ายอะ <laughs> อาทิตย์หน้านัดตัดตกเบ็ดได้เขาตรงนู้นไม่มีไม่มีคนกลุ่มนี้ไม่มีแล้ว พอเลยต้องห้าเช้ากินขำให้อยู่ได้เป็นวันๆเที่ยวไปเตะตีอ้วนได้เพื่อนไปเตะตกปลาเล่นๆเตะตกมึกเล่นๆเตะท้ายนูท้ายดีสำหรับคนนี้ไม่มีชีวิตสำหรับเขา นี่แหละบททดสอบหกอย่างที่อิบรอฮิมบิลอัดฮัมบอกว่าเมื่อผ่านจุดนี้ไปได้อัลอะไรนะอัลลาซีนะอันอามัลลอฮุอะลัยฮิมมินันนบียีนวัสซิดดีกีนวัชชุฮะดาอิวัสซอลิฮีนจะเกิดขึ้นในตัวของเขาเพราะตำแหน่งนบีเราไปไม่ถึง เราละหมาดในหน้าภาคขึ้นไฟก็เป็นนบีไม่ได้ <laughs> จำอัลกุรอานเตารอดอินญิลซาบูรก็เป็นนบีไม่ได้เพราะดูคนจะพอ คนที่เขาเลือกไว้เลย พี่น้องเนาะทีนี้เราขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างน้อยๆให้เราเป็นคนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกเราผ่านขบวนการทดสอบดังกล่าวเนี่ยให้ได้รับตำแหน่งอัสซอลิฮีน เนาะซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนซุบฮานะร็อบบิกะร็อบบิลอิซซะติอัมมายะซิฟุนวะสลามุนอะลัลมุรสลีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน